ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูเตาอบนะฮะ ขอรีวิวเขาเรียกว่ารีวิวทิปนะฮะช่วงนี้ คือของมันอยู่บนเรืออยู่นะครับ แล้วเราอ่ะ คือรุ่นเนี้ยนะฮะ ภาพไม่ชัดอีกสักครู่นะครับ อ่ะโอเค คือรุ่นเนี้ยนะครับ คือรุ่นเนี้ยเป็นเตาอบไฟฟ้านะครับ แบบดิจิตอลนะครับ เราขายไปปีที่แล้วนะครับ เอ่อของเราทำสเปคช่วงประมาณกลางปีถึงปลายปี แล้วของเข้ามาแล้วก็ขายหมดไปปีที่แล้ว แต่จำนวนน้อยมากนะครับจำนวนหลักหลักสิบนะฮะ ต่ำกว่าร้อยนะฮะจำนวนน้อยมากนะครับ เราหาคนใช้อยู่เนี่ย คนใช้ก็ไม่ได้มาเข้าอยู่ในกลุ่มผู้ใช้เตาอบชัยชนะนะครับเอ่อสิ่งที่คนที่อยากได้ตัวเนี้ยต้องเอ่อต้องรู้เป็นระดับแรกเลยนะ สิ่งที่ผมอยากจะบอกนะ ก็คือ บอกอะไรดีอะบอกตัวสเปคแล้วกัน ตัวสเปคตอนนี้ก็คือจากก่อนเนี่ย ตรงตัวเตาเนี่ยเราติดเป็นแบรนด์ชัยชนะมาใช่ไหมฮะแต่ว่าพอพอตอนหลังเนี่ยเราแบ่งเราแบ่งแบรนด์ตามอ่าตามประเภทของเตานะครับ ตัวเตาตัวใหม่หน้าตาเห็นไหมครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับตรงเนี้ยรูปทรงเตาเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่เราขออ่าแปะแบรนด์เป็น AKE Kitchen นะครับ มีขอบยางเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับ ให้ดูนะฮะนี่เห็นนะ มีขอบยางเหมือนกันนะครับ แผงแบบเดียวกันนะครับ ก็แปะแบรนด์เป็น AKE Kitchen นะครับนะฮะสิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณาเลยนะครับ คุณอยากได้ความทันสมัยของเตาไหมนะครับ ถ้าล็อตล่าสุดจะได้แผงอย่างนี้นะ นี่ครับ จะเป็นแบรนด์ AKE Kitchen อย่างนี้นะ ให้จำไว้นะแต่เดี๋ยวผมจะเอารูปของเอ่อของชัยชนะมาอ้างอิงเพราะมันชัดกว่านะครับนะฮะถ้าคุณสั่งล่าสุดเป็นแบรนด์ AKE Kitchen นะครับ แต่แผงแบบเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูมาดูกันเลยนะครับ นี่นะฮะเรื่องฟังก์ชันการใช้งานพวกนี้ผมไม่กังวลหรอก เดี๋ยวทางอ่าเดี๋ยวดูในคลิป YouTube ก็ได้นะครับ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าตัวเตาอ่ะ มันใช้กับแผงอย่างเงี้ย มันคือแผงดิจิตอลทั้งแผงเลยนะครับ เวลาเราปรับอุณหภูมิเรากดปุ่มนะฮะ อุณหภูมิไฟบน ไฟล่าง เวลา และอันนี้คือฟังก์ชัน Memory ฟังก์ชันการทำงานได้ หก จุดนะครับ สมมุติว่าผม mem เอฟ หนึ่ง นะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ เป็นอบเค้กกล้วยหอมนะครับ ก็ตั้งอุณหภูมิเลย เอฟ หนึ่ง mem อะไรนะครับ เอฟ สอง ผมอบเค้กไข่นะครับ เอฟ สาม ผมอบขนมปังอะไรอย่างเงี้ย เราเราตั้งได้เลย แล้วเราก็จดใส่กระดาษก็ได้ ว่า เอฟ หนึ่ง เค้กกล้วยหอมนะ เอฟ สอง เค้กไข่ เอฟ สาม ขนมปังนะ อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ฟังก์ชันมันเยอะ แต่ทั้งนี้ ด้วยด้วยราคาขายของเตาไฟฟ้าหนึ่งถาดนะครับ ถามหน่อยนะ ถ้าขายตัวหนึ่งเป็นหมื่นเนี่ย หมื่นกว่าบาท หมื่นกลางๆ หรือ ลูกค้าก็ไปเอาแก๊สคุมไฟฟ้าหมดจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยนะครับ ขายก็พยายามขายให้ ต่ำกว่าหมื่นนะ เก้าพัน กว่าบาท อาจจะ เก้าพัน ปลายๆ นะครับหนึ่งเนื่องด้วยราคาขาย อันนี้ข้อสำคัญเลย ไม่ต้องหนึ่งอะข้อสำคัญเลยก็คือ เนื่องด้วยราคาขาย ทำให้แผงตัวเนี้ยนะครับ แผงตัวเนี้ย ทั้งแผงเลยนะ เราไม่สามารถเอา ตัว top spec ของโรงงานมาได้ นะครับ เอ่อตัวเนี้ย มันอาจจะ เอ่อความ reliable อะฮะ ความ เขาเรียกยังไงดี แปลว่าอะไรอะ reliable คือความเสถียรภาพในระยะยาวนะครับ มันจะสู้ไอ้แบบหมุนๆตัวเตาเอก อี บี ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ไม่ได้ เพราะเตาเอก อี บี ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ไม่มีแทบไม่มีอะไรจะเสียเลย คือหมุนๆอย่างนั้นก็คือลูกค้ารู้รู้อยู่แล้วแหละ ฟังก์ชันมันไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรจะเสียนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันมีฟังก์ชันหลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้น หลักๆเลยถ้าจะพิจารณาดูนะครับ ให้ดูความ ความเสถียร ในระยะยาวนะฮะ ถ้าคุณคิดว่าตัวเตาเนี้ยราคา เก้าพัน กว่าบาท เราได้ฟังก์ชันเอาไปใช้คุ้มๆนะ คุ้มๆ แล้วแผงตัวนี้ถ้ามีปัญหา เรามีอะไร มีคลิปวิธีการเปลี่ยนนะครับ คุณสามารถเปลี่ยนได้ และราคาอะไหล่เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะให้อยู่ในระดับประมาณ เท่าไหร่ดีอะ พอดียังไม่ได้ดูราคาอะไหล่ เอาเป็นว่า สองพัน กว่าบาทแล้วกัน อันนี้พูดพูดเผื่อไว้นะ พอดีจำราคาอะไหล่ไม่ได้นะครับ เนี่ยแผงตัวเนี้ย เมื่ออาจจะใช้สัก อ่า สามปีอะไรอย่างเงี้ย สองสามปี แต่ผมผมไม่ชัวร์เรื่องระยะยาว เพราะว่า เอ่อ ของมันเพิ่งขายได้เมื่อประมาณ ของเพิ่งเข้ามาเมื่อกลางปีที่แล้ว ก็คือเข้ามาได้ประมาณ ประมาณปีหนึ่ง แล้วของขายหมดล็อตสุดท้ายก็คือปลายปี นะครับ อ่า ลูกค้าจะกลัว แต่ผมบอกอย่างหนึ่งก็คือ ยี่ห้ออื่น อ่า ผมไม่อ้างอิงร้านไหนนะ เขาเอาแผงตัวเนี้ย โรงงานเนี้ย ไปใส่กับเตาแก๊สคุมไฟฟ้า นะครับ ก็ ถามว่ามันก็พอได้ไหม มันก็พอได้อยู่นะ ผมก็ยังคิดอยู่อย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นเตาแก๊สคุมไฟฟ้า เตาแก๊สคุมไฟฟ้าของ Chaichana เราใช้แผงอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนั้นเป็น top spec ของโรงงาน นะครับ หลักๆให้ดูตรงนี้เป็นหลักครับ ส่วนอื่นๆนะครับ เหมือนเดิม เหมือนเตาดีดีเท่าเตาเอกนะฮะ ดีเท่าเตาเอกรุ่นมือหมุน ก็คือภายในเป็นรูสตีลทุกด้านนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องสนิม แล้วก็ยังมีขอบยางมาให้ด้วย นะครับ หลักๆดูเรื่องแผงแล้วกันนะครับ ว่า อ่ามันอาจจะต้องมีเปลี่ยนในอนาคตนะ เพราะว่าแต่เตาเอกเตาเอกรุ่นธรรมดาเนี่ยตัวหมุนๆมันทนกว่าแน่นอนนะครับ ก็ผมแจ้งแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะจะได้ไอ้นี่ได้นะครับ จะได้ตัดสินใจได้แล้วเดี๋ยวของจริงมาผมรีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ